สวัสดีครับ เอ๊ะเคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยใช้แล้วมันรู้สึกคลิกกับเรามากเลย แต่บางอย่างนี่กลับทำให้เราหัวร้อนได้ง่าย ๆ เลย วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังความรู้สึกนี้กันครับ กับเรื่องของ Human Computer Interaction หรือ HCI ศาสตร์และศิลป์ที่ทำให้เทคโนโลยีหันมาเข้าใจเรามากขึ้น เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแอปบางตัวเนี่ยโอ้โห ใช้แล้วมันลื่นไหลเหมือนคนออกแบบเขาอ่านใจเราออกเลย แต่อีกแอปหนึ่งกลับทำให้เราแบบอยากจะปาโทรศัพท์ทิ้งซะเดี๋ยวนั้นเลย ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ ไอ้ความแตกต่างสุดขั้วระหว่างของที่ใช้ง่ายกับใช้ยากเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือผลลัพธ์ของการออกแบบที่ใส่ใจมากๆ ในศาสตร์ที่เรียกว่า HCI เนี่ยแหละครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแฝงตัวอยู่ในทุกอย่างรอบตัวเราเลยนะ ตั้งแต่ตู้ ATM ที่เราไปกดเงินกันเนี่ย ไปจนถึงนาฬิกาสมาร์ทวอชบนข้อมือเราเลย เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันก่อนว่า อะไรคือความท้าทายพื้นฐานที่สุดที่เทคโนโลยีมันต้องก้าวข้ามไปให้ได้ เพื่อที่จะทำงานร่วมกับเราได้อย่างราบรื่น คือปัญหาหลักๆ เลยนะ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือพวกเรามนุษย์ใช่ไหมครับ มีทั้งอารมณ์ สัญชาตญาณอะไรที่มันซับซ้อนไปหมด แต่อีกฝั่งนะสิ คอมพิวเตอร์มันรู้จักแค่เลข0กับ1ตรรกะล้วนๆเลย มันก็เลยเหมือนกับว่าเรากับคอมพิวเตอร์เนี่ยคุยกันคนละภาษาเลยครับ และตรงนี้นี่เองครับ ที่พระเอกของเรา Human Computer Interaction หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า HCI เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันคือศาสตร์ของการออกแบบเทคโนโลยี เพื่อทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานครับ เชื่อมช่องว่างที่ว่านี้ทำให้เรากับเครื่องจักรสื่อสารกันรู้เรื่อง ใช้งานได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง เอาละพอเรารู้ปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วนักออกแบบเก่งๆ เขาแก้เกมนี้กันยังไงล่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันคือการต้องไปทำความเข้าใจสิ่งที่อาจจะซับซ้อนที่สุดในจักรวาลเลยก็ได้ นั่นก็คือสมองของพวกเราเองนี่แหละครับ คือจริง ๆ แล้วหัวใจของการออกแบบที่ดีเนี่ยมันก็คือการเข้าใจว่าสมองเราทำงานยังไง ซึ่งถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันมีแค่ 3 ขั้นตอนเองครับหนึ่งเลยคือการรับข้อมูลเข้ามา ไม่ว่าด้วยการมองเห็นได้ยินหรือสัมผัส 2 คือการประมวลผล คือการคิดในหัวของเรานั่นแหละ และสุดท้าย 3 ก็คือการแสดงผลออกไป อย่างการคลิกเมาส์พิมพ์คีย์บอร์ด หรือว่าการพูดครับผม ทีเนี้ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับสมองของเราครับ นั่นก็คือความจำระยะสั้น หรือ short term memory ลองนึกภาพมันเป็นเหมือนโต๊ะทำงานในหัวเรานะครับ มันทำงานเร็วมาก แต่โต๊ะมันเล็กนิดเดียวเองครับ คือมันจำของได้แค่ประมาณ 7 ชิ้น อาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นนิดหน่อย เท่านั้นเองจริง ๆ และนี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมเบอร์โทรศัพท์บ้านเราถึงต้องมีขีดคั่น คือสมองคนเราเนี่ยมันไม่ชอบจำตัวเลขยาวๆ 10 ตัวรวดหรอกครับ แต่พอเราจับมันมาแบ่งเป็นก้อนๆ หรือที่เขาเรียกว่า chunking เนี่ยนะฮะ แบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ สัก 3 กลุ่ม เฮ้ย อยู่ๆ มันก็จำง่ายขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อเลย นี่แหละครับ พลังของการออกแบบที่มันเข้าใจสมองคนเราจริง ๆ แล้วก็มีอีกกฎหนึ่งครับ อันนี้มาจากข้อจำกัดทางกายภาพของเราเลย เรียกว่ากฎของฟิตส์ ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องง่าย ๆ เลยครับ คือเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเลื่อนเมาส์ไปคลิกอะไรสักอย่างเนี้ย มันจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ 2 อย่างแค่นั้นแหละครับ คือระยะทางกับขนาดของปุ่มนั้นๆ สรุปง่ายๆเลยนะ ปุ่มยิ่งใหญ่ ยิ่งอยู่ใกล้ ก็ยิ่งคลิกง่าย คลิกเร็วยังไงล่ะครับ พอเราเข้าใจคนใช้มากขึ้นแล้วเนี่ย ทีนี้มาดูสูตรลับของนักออกแบบกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเขามีกฎทองอะไรที่ใช้สร้างประสบการณ์ดีๆ ให้เรากัน จนบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเลย คือกฎพวกนี้มีเยอะเลยครับ แต่วันนี้จะหยิบอันที่น่าสนใจมาให้ดูกัน อย่างแรกเลยคือความสม่ำเสมอ คือทำให้ทุกอย่างมันดูและทำงานเหมือนๆกัน หรือจะเป็นเรื่องการให้feedback ทันที คือทำอะไรไปปุ๊บก็ต้องรู้ผลปั๊บ แล้วก็มีการป้องกันความผิดพลาด ที่สำคัญเลยคือ ต้องย้อนกลับได้ง่าย ๆ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีกับปุ่ม undo นั่นแหละครับ และสุดท้ายคือการใช้สัญลักษณ์ที่มันคุ้นตาเราอยู่แล้ว อันนี้เห็นภาพชัดเลย ลองนึกดูสิครับว่าถ้าเราจะลบไฟล์สำคัญสำคัญ แล้วปุ่มตกลงกับปุ่มยกเลิกเนี่ย หน้าตามันเหมือนกันเด๊ะเลย โอ้โห หายนะมาเยือนแน่ ๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบที่ดีมันเลยต้องเข้ามาช่วยป้องกันตรงนี้แหละครับ คือทำให้ปุ่มที่มันอันตรายอันตรายเนี่ย มันดูแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเลย เพื่อช่วยนำทางเรานั่นเอง มาถึงฟีเจอร์ที่ผมว่ามันสุดยอดที่สุดอันหนึงเลยนะฮะ นั่นก็คือคำสั่ง undo ครับ คือมันไม่ใช่แค่ปุ่มย้อนกลับธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นตะข่ายนิรภัยทางใจให้เราเลย มันทำให้เรากล้าลอง กล้าเล่น กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะลึกๆแล้วเรารู้ว่า เออ ถ้าพลาดขึ้นมา ก็แค่ undo กลับไป ง่ายนิดเดียว แล้วทำไมเราถึงเข้าใจคำว่าโฟลเดอร์หรือถังขยะในคอมพิวเตอร์ได้ทันทีที่เราเห็น ทั้งนั้นที่มันเป็นแค่โปรแกรม คำตอบก็คือ เพราะนักออกแบบเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า metaphor หรือการเปรียบเทียบกับของจริงที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ วิธีนี้แหละที่ทำให้ระบบที่มันดูซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราคุ้นเคยได้ในพริบตา แล้วไอเดียทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้ได้ยังไง เอาล่ะครับ เราลองมานั่ง time machine ย้อนอดีตไปดูประวัติศาสตร์แบบสั้นๆของ HCI กันหน่อยดีกว่า รับรองว่าน่าทึ่งมาก คือมันเริ่มจากยุค 50 เลยครับ ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของเครื่องจักรอย่างแท้จริงเลย คือคนต้องปรับตัวเข้าหาคอมพิวเตอร์ที่มันใช้ยากมากๆ พอมาถึงยุค 70 เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ครับ เครื่องจักรเริ่มต้องปรับตัวเข้าหาคนบ้างแล้ว เพราะเรามีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเกิดขึ้น แล้วก็เดินทางมาจนถึงยุคปัจจุบันนี่แหละครับ ยุคแห่งการเชื่อมต่อที่ทุกอย่างมันต้องใช้งานง่าย ลื่นไหลไปหมด ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ดูสิครับ จากหน้าจอสีดำๆที่มีแต่ตัวหนังสือเต็มไปหมด ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรก็ไม่รู้ยาวเหยียดที่คนธรรมดาแบบเราไม่มีทางเข้าใจได้เลย กลายมาเป็นหน้าจอที่มีไอคอนสวยๆ มีสีสัน ที่เห็นปุ๊บ ใครๆ ก็พอจะเดาได้ว่ามันคืออะไร แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เราต้องยกความดีความชอบให้กับทีมอัจฉริยะที่ Xerox PARC ในยุค 70 เลยครับ คนกลุ่มนี้แหละที่เป็นคนคิดค้นคอนเซปต์หลักๆ ที่เรายังใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดโต๊ะทำงานเสมือน หรือระบบที่เรียกว่า WIM ซึ่งก็คือ Windows Icons Menus แล้วก็ Pointer หรือไอ้เจ้าลูกศรเมาส์นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า what you see is what you get คือเห็นอะไรบนจอก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้นจริง ๆ เอาละครับ เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เรื่องสมองคน ไปจนถึงประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ แล้วเป้าหมายสูงสุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ มาถึงบทสรุปที่ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ คือสุดท้ายแล้วการออกแบบที่มันยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเทคโนโลยีมันจะล้ำขนาดไหนเลย แต่มันคือการกลับไปที่จุดที่เรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนที่จะมาใช้งานมัน แค่นั้นเองครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าการออกแบบที่ดีที่สุดคือการออกแบบที่คนใช้ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามันถูกออกแบบมา นึกออกไหมครับ คือมันดีจนเราไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาขวาง มันกลืนไปกับความคิดและความต้องการของเรา เหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปเลย มันลื่นไหลไปหมด เอาเป็นว่าครั้งต่อไปที่ได้เปิดแอปโปรดหรือใช้โปรแกรมที่ชอบ ลองหยุดแล้วสังเกตดูสักนิดนึงนะครับ ลองมองหาการออกแบบที่ล่องหนพวกนั้นดูที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง และทำให้ทุกอย่างมันรู้สึกง่ายดายไปหมด ลองดูนะครับว่าพอจะมองเห็นมันกันบ้างหรือเปล่า